สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องเกษตรกิ๊กก๊อกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเย็บกระสอบกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเย็บกระสอบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวชมสวนของเราค่ะ สวนผักในตะกร้าของเรานะคะ แล้วก็มีแปลงผักสลัดลอยพื้นค่ะ ไปกันค่ะ มาที่แรกกันเลยนะคะ ตรงมุมนี้ก็คือมุมมะเขือของเราค่ะ เราจะปลูกมะเขือสองแบบนะคะ คือในตะกร้าค่ะ กับอันนี้ในกระสอบนะคะ ในกระสอบอันนี้เดี๋ยววันนี้ที่เราจะมาสาธิตวิธีการเย็บกระสอบนะคะทำยังไงเวลารดน้ำแล้วไม่ให้ปากกระสอบเขาพับลง คือจะให้เขาตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเรามีงานหลักเราต้องรีบไปทำงาน แต่เช้าเราก็ต้องรีบรดน้ำบางทีเรารีบๆร้อนๆปากกระสอบที่เรารดจะพับลงทำให้น้ำไม่ถึงไม่ทั่วถึงตำโคนค่ะ ดังนั้นเราจึงทำวิธีการเย็บกระสอบทำยังไงให้ปากเขาตั้งอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ว่าเราจะเย็บกันยังไง แต่เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมสวนกันก่อนค่ะ ไปค่ะ สวนชะอมค่ะ นี่ค่ะ สวนชะอมของเราค่ะ แต่ก็มีบางต้นนะคะที่เริ่มเขียวแล้วเริ่มแตกยอดค่ะ <coughs> แต่บางต้นมันก็เหมือนใบมันแก่ค่ะ มันก็จะเหลืองๆผลัดใบค่ะ อยู่ในช่วงระยะเวลาผลัดใบค่ะ นี่ค่ะ สวนชะอมของเราค่ะ มีแตกยอดมั่งค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้เราก็ได้เก็บไปขาย กินไม่ทันเราก็เก็บไปขายมั่งอะเนาะ อันไหนที่เราเบื่อแล้วเราไม่อยากกินแล้วเราก็มันแตกยอดมาเราก็เก็บเก็บไปขายค่ะ จุดประสงค์ของเราก็คือว่าเราปลูกไว้เพื่อกินค่ะ แต่ถ้าเรากินไม่ทันเราเบื่อเราก็เอาไปขายที่ตลาดค่ะ บางทีก็มีพวกคนงานมาซื้อที่บ้านเลยค่ะ พวกคืออันนี้มะเขือม่วงของเราอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เราได้ทำการตัดแต่งกิ่งค่ะ จากที่เขาโทรมแล้วค่ะ เราก็ตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ออกดอกนี่ค่ะกำลังออกลูกนะคะกำลังออกดอกให้เราได้เก็บกินค่ะ มะเขือม่วงของเราค่ะ จากนั้นเราจะพาไปชม ช้างบวบของเราค่ะ ช้างบวบของเราตอนนี้เขาโทรมเต็มที่มากแล้วนะคะแต่เนื่องว่าเรามีงานอื่นที่ต้องทำมันก็เลย ยังไม่มีเวลาโละก็ทิ้งค่ะอันนี้เราก็ปลูกในกระสอบเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะวิธีการปลูกที่เราทีแรกที่เราปลูกในกระสอบนะคะแต่ว่า เราไม่ได้ทำการ ยึดเหนี่ยวค่ะเราทำแบบนี้ก็ได้ค่ะเนี่ย เราทำแบบนี้ก็ได้แต่ว่า พับปากธรรมดาแต่เห็นไหมคะเวลาที่เรารดน้ำเขาเนี่ยเขาก็ จะจะผุบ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 เข้าไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่ดีอะเนาะเวลารดน้ำบางทีเขาก็จะเข้าไปทั่วถึงลำโคน นี่เราก็เลยคิดหาวิธีว่าทำยังไงจะให้ปากกระสอบเขาตั้งให้คล้ายๆเหมือนพวกตะกร้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมแปลงสลัดของเรานะคะ แปลงสลัดของเรามาทางนี้เลยค่ะ ถึงแปลงผักสลัดของเรากันแล้วนะคะอันนี้คือเลดคอสค่ะ ระยะเวลาการปลูกของเขาตอนนี้จากที่เราเพาะต้นกล้าแล้วก็เอาลงแปลงตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่ะ สวยไหมคะ เลดคอสของเราค่ะ สีกำลังสวยเลยค่ะ เขาจะมีรสชาติกรอบแล้วก็หวานมากเลยค่ะ ส่วนแปลงนี้ของเรานะคะแปลงนี้เราจะปลูกแบบผสมกันค่ะ อันนี้ก็คือเลด โอ๊คค่ะ ส่วนส่วนอันนี้ก็คือ green oak ค่ะ green oak ของเรานะคะ เพิ่งลงได้ยี่สิบเอ็ดวันเหมือนกันค่ะ นี่เราจะพาชมแปลงสลัดเป็นแปลงสุดท้ายนะคะ แต่จริงๆของเรานั้น เราปลูกผักสลัดของเราไว้ทั้งหมดห้าแปลงค่ะ แล้วที่เห็นที่เราปลูกผสมผสานกันอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าต้นกล้าของเรานั้นไม่พอค่ะ ช่วงที่มีโควิดนั้น เม็ดสลัด มันขาดตลาดนะคะ เพราะว่า คนปลูกกันเยอะค่ะ เห็นทางร้านเขาบอกมานะคะ เราจึงปลูกผสมกันค่ะ แล้วส่วนตรงมุมนู้นเราก็ได้แต่สีแดงค่ะ ส่วนสีเขียวเราจึงมีน้อยค่ะ มันไม่มีเม็ดนะคะ ช่วงนี้เม็ดขาดตลาดค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมดู มุมผักคะน้าแล้วก็ผักต้นหอมของเราค่ะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือมุมมะเขือของเราอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้เราปลูกในตะกร้าค่ะ อันนี้คือแปลงผักคะน้าของเรานะคะ อันนี้ที่เห็นก็คือเราทำคอกค่ะ อันนี้ทำเองค่ะ คุณสามีไม่ว่างค่ะ ก็เลยทำคอกขึ้นมาเอง มันก็เลยยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ อันนี้เราทำไว้เพื่อกันน้องหมาค่ะ น้องหมาชอบเข้ามาลุยสวนผักของเราค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู แปลงผักต้นหอมนะคะ ตอนนี้คนงานพม่าค่ะ หยอกค่ะหยอก อันนี้คือคุณสามีนะคะกำลังเจาะ หลุมทำเสารั้วให้ต้นหอมของเราค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมนะคะ คือ น้องหมาเขาลุยอะค่ะ นี่ค่ะ เขาเพิ่งลุยเห็นไหมคะ หักเลยค่ะ เราจึงต้องทำรั้วล้อมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่ต้นมันโทรมๆเพราะว่าน้องหมาเขาคุ้ยนะคะ เราก็เสียเสียดายเราก็เลยเสียบ ใหม่ค่ะ ปลูกเข้าไปใหม่ให้เหมือนเดิมค่ะ ก็เลยยังไม่ค่อยสวยนะคะ เอานะ อันนี้คือ ส่วนตัวนี้คือแปลงผักชีของเราค่ะ อันนี้ผักชีของเรา คือเพิ่งโรยนะคะ แล้วก็ประสบปัญหาก็คือตรงน้องหมาเขาคุ้ยค่ะ ก็เลยยังขึ้นไม่ค่อยสวยนะคะ เอาไว้ เดี๋ยวเราขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเย็บกระสอบค่ะ สาธิตการเย็บกระสอบเหมือนตอนที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ค่ะ นี่คือลวดค่ะ แล้วก็ ครีมตัดลวดค่ะ แล้วก็แม็กค่ะ อันนี้ ลวดของเรานะคะ ซื้อมาในกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทค่ะ เราจะตัดแบ่งนะคะ เราจะสาธิตตอนเราตัดลวดมานะคะนี่ค่ะ ลวดเรา สามารถ วัดจากปากกระสอบนะคะ เพราะว่ากระสอบของเราในแต่ละใบนั้นอาจจะไม่เท่ากันเราเลยใช้วัดจากปากกระสอบค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการม้วนลวดค่ะ นี้เราวัดไว้แล้วนะคะ วัดไว้จากปากกระสอบที่ไซส์เดียวกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะม้วนลวดนะคะ ม้วนง่ายๆค่ะ เอาแค่พออยู่นะคะ จากนั้นเราก็นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะพับปากกระสอบค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพลิกด้านค่ะ พลิกด้านกลับค่ะ เพื่อ ความเรียบร้อยค่ะ แล้วกระสอบของเราก็ จะยืดอายุการใช้งานนะคะ เพราะว่าเท่ากับว่าของเรานั้น พับเป็นสองชั้นค่ะ แล้วลวดของเรานั้นหากกระสอบเปื่อยนะคะ เราก็สามารถเก็บ ลวดเอาไว้ใช้งานเย็บใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระสอบของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกระสอบของเรา อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ปลูกถั่วนะคะ เอาไว้ คลิปหน้าเราจะมาทำวิธีการปลูกถั่วของเราให้ดูค่ะ กระสอบของเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจบ้างไหมคะ ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ